ก็สวัสดีเพื่อนๆชาววอซีไออ้วนซีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาสอนดาวน์โหลด ตัวทับไออ้วนซีนะครับผมก็คือทับแล้วเข้าได้เลยนะครับโอเคนะโอเค ก่อนอื่นเลยเราก็เข้าไปที่เว็บก่อนแล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็เลือก ปุ๊บมันก็จะเจอ อันนี้ก็คือใครที่มีตัวเกมตัวเต็มตัวเก่าอยู่แล้วก็โหลดตัวทับมาทับแล้วได้เลยนะครับผมก็รอนะครับ นี่โหลดเรียบร้อย พอโหลดแล้วปุ๊บเราก็รอ โอเคครับหลังจากนั้นเราก็เอาตัวทับเนี่ยไปวางในตัวเกมเรา ตัวเกมเราอยู่ไหนแล้วก็วางตรงนั้นนะครับ ปุ๊บแล้วเราก็แตกไฟล์ นะครับ ลากอันนี้อันเดียวก็พอนะ โอเคปุ๊บ หนึ่งเป็น 1.4.4 นะครับผม ง่ายๆครับโอเคครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ